ครับสวัสดีครับวันนี้ช่อง Techz Reload นะครับวันนี้ มาในแนวของการ แนะนำนะครับตัวโปรแกรม Auto clicker นะครับ ให้กับโปรแกรม BombCrypto ด้านนี้นะครับซึ่งเป็น โปรแกรมเกมยอดฮิตนะตอนนี้นะครับ สิ่งที่ผมหาก็คือผมจะหาแค่ว่าให้มัน ง่ายๆนะครับไม่ต้องเขียนโปรแกรมเยอะแค่ช่วยคลิกอย่างเดียวนะครับก็เลยไปเจอโปรแกรมตัวนี้เข้าก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ส่วนความปลอดภัยผมดูแล้วเว็บไซต์นี้ค่อนข้างที่จะอยู่นานนะครับแล้วก็ผมไป search เจอในของไทยแวร์แล้วก็ตามผู้พัฒนาเข้ามานะครับก็ถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งตัว URL ไว้ด้านล่างนะครับ เขามีแค่หน้านี้นะครับแล้วก็ดาวน์โหลด แต่ลักษณะแล้วเขาจะเป็นโปรแกรมที่ เป็นตัวขายที่เขามีอยู่ซึ่ง option จะเยอะกว่านี้นะครับ ตัวนี้ก็ลองโหลดมาดูก็จะเป็นตัวของ ดาวน์โหลดลิงก์ตรงนี้นะครับก็คลิกมาเสร็จนะครับพอดาวน์โหลดแล้วก็จะได้ในส่วนของโปรแกรมนะครับ ตัวที่ ในส่วนของโปรแกรมนะครับ2อันนี้ นะครับ ก็ตัวนี้ใช้ไม่ยากนะครับถ้าต้องการแค่เปิดหน้าจอไว้แล้วก็1ชั่วโมงให้มันกลับมาคลิก work ให้เรานะครับ โดยที่อาจจะเป็นแค่ไม่ต้องลงทุนมากในช่วงแรกๆอยากหาโปรแกรมช่วยคลิก เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราไปใช้ตัวของอีกตัวหนึ่งที่ผมก็สนใจอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันค่อนข้างเขียนโปรแกรมยากและเราจะต้องเสียเงินซื้อ license นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เสียก็คือค่อนข้างอันตรายใช้โปรแกรมพวกนี้นะครับ เท่าที่ดูนะครับผมก็ลองเช็คลองสแกนดูแล้วนะครับเบื้องต้นผมก็คิดว่ามันปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอว่าไม่ปลอดภัยก็คอมเมนต์แจ้งผมด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนนี้ผมลองเช็คดูที่ตัวของ Security Network นะครับก็มีการ เรียกว่าอะไรปรากฏมาแล้ว5ปีนะครับก็ใช้กันในหลายๆที่ก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับของโปรแกรม Antivirus ตัวนี้นะครับ ลองสแกนดูนะครับ ลองสแกนดูก็ไม่เจออะไรนะครับไม่เจอสิ่งแปลกปลอมอะไรนะครับก็เดี๋ยวผมดูในส่วนของ process ที่ทำงานก็ไม่เจออะไรนะครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับเราหลังจากที่เราล็อกอินตัว BombCrypto นะครับไว้ที่หน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตัวมันจะหลับถูกไหมครับ พอตัวหลับแล้วเราก็ทำการคลิก สิ่งที่ผมต้องการก็คือผมต้องการให้ ช่วยคลิกทุกๆ1ชั่วโมงเท่านั้นก็พอนะครับหน้าจอก็เปิดไว้บ้างแต่เราอาจจะ ไปทำในส่วนอื่นแล้วเราก็กลับมานะครับดูบ้างไม่ดูบ้างนะครับไม่ต้องเฝ้าตลอดนะครับโปรแกรมนี้จะทำแค่ช่วยให้เราคลิกแกน x แกน y ตามเวลาที่เราต้องการเท่านั้นนะครับง่ายๆ แต่ข้อเสียของโปรแกรมนี้คือไม่สามารถเซฟได้นะครับต้องคลิกทำแบบนี้ตลอดนะครับเขาจะมีในส่วนของตัวที่เสียเงินด้วยนะครับ ถ้าคลิกไปนะครับตัวนั้นก็จะมี option ที่เยอะขึ้นนะครับแต่ว่าเรายังไม่อยากจะซื้อตอนนี้นะครับเราจะใช้ของฟรีก่อนนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เบื้องต้นเลยผมต้องการให้มันคลิกปุ่มนี้นะครับ ผมก็จะคลิกตัวของการ pick position ของ cursor mouse นะครับ ก็คลิกตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ มาเลือกตรงที่ส่วนที่ต้องการคลิกนะครับ หน้าจอนี้จะต้องอยู่ที่เดิมตลอดนะครับ ถ้า เรา move ย้ายไปมันก็จะต้องเปลี่ยน location ใหม่นะครับ เพราะโปรแกรมนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ แค่คลิกเมาส์ตามที่เราต้องการนะครับ ก็คลิกตรงนี้ปุ๊บ ก็จะได้ในส่วนของแกน x แกน y นะครับ แล้วก็ เวลาที่เราจะต้องการใช้ให้มันคลิกนะครับ ตัวนี้ผมจะเป็น default ไปก่อนนะครับปุ๊บ นะครับ แล้วผมลอง run ดูนะครับ กด F4 ที่คีย์บอร์ดนะครับ จะหยุดแล้วก็ run นะครับ ครับ ก็จะคลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกด F4 หยุดนะครับ ทีนี้พอถึงหน้านี้ผมต้องการให้มันไปปลุกฮีโร่ใช่ไหมครับ ผมก็จะต้อง pick ตัว location ใหม่นะครับ ตัวนี้ นะครับ ผมก็จะได้ location มา ผมก็ add เข้าไปนะครับ แล้วลอง อันนี้จะลอง run ดู ก็จะต้องกลับไปหน้านี้ก่อนนะครับ ครับ จะได้มาหน้านี้แหละ ผมกด F4 หยุดก่อนนะครับ ทีนี้ตัวนี้จะเป็น loop ที่ให้มัน repeat นะครับ ผมจะเอาแค่ 1 ก่อนนะครับ ครับ แล้วทีนี้พอมาถึงหน้านี้ใช่ไหมครับ ต้องการให้มันปลุกฮีโร่2ตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมทีมของผมมีแค่นี้นะครับ ผมก็เลยใช้อะไรที่มันประหยัดประหยัดนะครับ ก็ทำการ pick location เหมือนเดิมนะครับ ให้มันคลิกตรงนี้หนึ่งทีนะครับ แล้วก็ทำการ pick position อีก แล้วก็ให้มันคลิกตรงนี้อีกหนึ่งที นะครับ ตอนนี้มันก็จะคลิกออกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ใน process ต่อไปนะครับ มันจะต้องคลิกกากบาทตัวนี้ถูกไหมครับ ผมก็ pick นะครับ หลังจากที่คลิกกากบาทเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะออกมาหน้านี้ใช่ไหมครับ ผมก็ต้องการให้มันคลิกตรงกลาง นะครับ เรียบร้อย มันก็จะไปอยู่หน้านี้นะครับ เรามาลอง run กันดูนะครับ ครับ ถ้ามันดูเร็วไปนะครับ ก็ อาจจะเผื่อตอนที่เซิร์ฟเวอร์หน่วงนิดหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะให้มัน หลับเหมือนเดิมก่อนนะครับ ทีนี้พอมันมาอยู่หน้านี้แล้วเนี่ยครับ ปัญหาของเราก็คือเวลาที่เราต้องการตั้งให้มันกลับมาคลิกเนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหมครับ อันนี้ผมลองดูแล้วนะครับ ถ้ามันจบ map นะครับ ถ้ามันจบ map มันจะมีตรงนี้นะครับโผล่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าพอดีผมไม่มีด่านที่จบ map นะครับ ถ้าจบ map แล้วมันจะมีตัว new map อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราตั้งไว้แล้วเรามองไม่เห็นมันก็จะค้างหน้านี้นะครับ ก็ทำการผมจะทำการให้เอาเมาส์ตรงนี้คลิกตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้ซึ่งผมกะระยะไว้แล้วว่ามันจะเป็นตุ่ม เป็นตัวปุ่ม button นะครับที่เป็น new map นะครับ ก็คลิกตรงนี้เลย pick position ใหม่ นะครับประมาณ ประมาณตรงนี้นะครับ ประมาณ กึ่งกลางของจอตรงนี้ แล้วก็แถวอยู่ประมาณ 1 แถวครึ่งนะครับ 1 แถวครึ่ง ผมก็จะประมาณตรงนี้ ผมคลิกไป 1 ทีนะครับ ทีนี้ตรงนี้เราจะต้องใส่เวลาที่รอแล้วครับว่าเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ผมอยากจะให้มันคลิกตำแหน่งตรงนี้ ทุกๆ 10 นาทีนะครับ เมื่อเราจบ map มันก็จะมาคลิก new map ให้ทุกๆ 10 นาที นะครับ ทีนี้คำว่าทุกๆ 10 นาทีเนี่ย ผมต้องการให้มันคลิก ตรงนี้ คลิกตรงนี้นะครับ เรียกว่าอะไรอ่ะ คลิกตรงนี้ ทุกๆ 10 นาทีนะครับ 10 ครั้งก็จะได้ 60 นาทีนะครับ ผมก็จะแปลงตัวนี้ นะครับ ต้องใส่ค่าทั้งหมด 600,000 millisec ลงไป นะครับ 600,000 millisec นะครับ ลงไป แล้วผมก็ add นะครับ มันจะคลิกตรงนี้ ที่ทุกๆ 10 นาทีนะครับ ต้องการให้มันกลับมา เรียกว่าอะไรอ่ะ ภายใน 1 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ภายใน 1 ชั่วโมง ผมก็ต้อง add ไปทั้งหมด 10 อันนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ พอ 10 อันเนี่ย มันก็จะกลับมาคลิกตัวของการปลุกฮีโร่ให้ผมใช่ไหมครับ ผมก็ต้องมาใส่ตรงนี้ด้วยว่าคุณจะให้มันทำทั้งหมดเนี่ยกี่ครั้ง ผมก็จะใส่เยอะๆเลยครับ 50 ครั้ง นะครับ แล้วลองรันดู ครับ อันนี้กรณีที่เซิร์ฟเวอร์ไม่หน่วงนะครับ มันก็จะเข้ามาแล้วก็คลิกเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะครับ ถ้าในจังหวะที่เซิร์ฟเวอร์มันค่อนข้างหน่วงนะครับ และนี่จังหวะที่มันรันอยู่เนี่ย เราก็สามารถที่จะไปคลิกดูอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่า ท้ายที่สุดแล้วเราจะต้องให้มันมาอยู่หน้านี้ไว้นะครับ standby ที่หน้านี้ นะครับ สังเกตเมาส์ผมนะครับ ถ้าผมเอาเมาส์ไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอีก 10 นาทีนะครับ เมาส์ก็จะเด้งมาตรงนี้แล้วก็คลิกตรงนี้ 1 ทีนะครับ เพื่อจะทดสอบให้ดูว่า มันเป็นยังไงนะครับ ผมจะลองแค่ประมาณสัก 30 วินาทีก่อนนะครับ เพื่อจะดูว่ามันทำงานยังไงนะครับ อันนี้ผมกดหยุดก่อนนะครับ ครับ แล้วก็กลับไป เรียกว่าทำให้หลับเหมือนเดิม นะครับ อันนี้ครับ ก็อันนี้ ลบออกให้หมดนะครับ เพราะว่าจะ test แค่ test ดูเฉยๆนะครับ ก็ test ให้เพื่อนๆดูนะครับ ไม่งั้นมันจะรอนาน นะครับ remove select ปุ๊บนะครับ ผมก็จะใส่ตรงนี้แค่ สัก 20 วินาทีแล้วกันนะครับ 20 วินาทีแล้วกัน ปิกใหม่แล้วกันนะครับ นะครับ 20 วินาทีนะครับ เปิดเว็บ convert เอาเลยนะครับ ครับสัก 10 วินาทีแล้วกันนะครับ ครับ 10 วินาทีใส่10,000นะครับ นะครับ add ลงมานะครับ เดี๋ยว 10 วินาทีมันก็จะกลับไปปลุกฮีโร่ให้เราใหม่นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็เปลี่ยนเอานะครับ ผมจะลองให้ดู นะครับ ตอนนี้มาหลับอยู่ครับ ปึ๊บ ครับ ก็จะปลุกฮีโร่มาทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ เมาส์ก็จะมารอที่ตรงนี้นะครับ เผื่อที่จะมี new map มันก็จะคลิกให้เรานะครับ ตามที่ผมแจ้งไปทีแรกแล้วนะครับ อ๋อ อันนี้เรา 10 วินะครับ มันก็จะกลับมาทำอีกเหมือนเดิมนะครับ พอทุกๆ 10 วิมันก็จะกลับมาทำอีกเหมือนเดิม ถ้าเพื่อนๆใส่ 2 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ทุกๆ 2 ชั่วโมงก็กลับมาทำเหมือนเดิม แต่ผมแนะนำให้ทำเป็น 10 นาที แล้วก็ย่อยไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า มันจะได้คลิกตัว new map ให้เราด้วยนะครับ กรณีที่จบ map ไปแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีcommon เยอะนะครับ ก็อาจจะนานอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ต้องทำเป็น 10 บรรทัดเหมือนผมตอนแรกก็ได้ครับ ทำแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ใส่ตัว 10,000 เป็นนาทีที่ต้องการให้มันคลิกนะครับ อันนี้ผมจะกด F4 ให้มันหยุดก่อนนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ลองดูนะครับ ส่วนเพื่อนๆลองเช็คดูแล้วโปรแกรมมันไม่โอเคยังไงนะครับ มีการ scam หรือว่ามีโทรจันอะไรอย่างนี้ก็แจ้งผมได้นะครับ เพราะผมก็ search ในส่วนของ Thaiware นะครับ เป็นส่วนของตัวหนึ่งแล้วเขาก็ลิงก์มาที่เว็บนี้นะครับ แต่ว่าตัวของ Thaiware จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ที่จะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ข้อเสียของโปรแกรมนี้ก็คือถ้าเราปิดไปแล้วครับ นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ มันจะต้องมาเซตเองตลอด เพราะฉะนั้นคอมเราจะต้องไม่ดับนะครับ ซึ่งกึ่งอัตโนมัตินะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการกลับมาคลิกให้เราเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดชอบของ Techz Reload นะครับ ติดตาม Techz Reload ยังไงก็ ช่วยกด Subscribe หน่อยนะครับ เพราะว่าเราก็เพิ่งเริ่มทำนะครับ ขอบคุณครับ